สวัสดีค่ะทุกท่าน ProudPan Prediction Channel จะมาทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาธนูนะคะ หากท่านใดไม่ทราบลัคนาเกิดทราบเพียงราศีเกิด คือท่านเกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม ก็สามารถดูได้นะคะ การทำนายจะมีผลในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคมค่ะ ก่อนอื่นเลยดิฉันต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังแล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คนลัคนาธนูนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ ในช่วงนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเริ่มต้นหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการทำธุรกิจหรือแม้กระทั่งตัวตนของคุณเองนะ คนลัคนาธนูนะคะ ในช่วง ปีที่ผ่านมานะคะ มีทั้งความสำเร็จ มีทั้งปัญหาที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แต่คุณสามารถเอาชนะได้ แล้วก็ผ่านปัญหาและอุปสรรคมาได้นะ ด้วยความสามารถของคุณ ด้วยศักยภาพของคุณนะคะ ในช่วงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณจะต้องเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะ ในช่วงที่ผ่านมาบางครั้งคุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะ ไม่อยากทำอะไร อยากอยู่เงียบๆคนเดียว มีโลกส่วนตัวสูง แต่ณตอนนี้เหมือนว่าคุณมีพลังนะ คุณต้องการเรียนรู้ คุณต้องการวางแผนที่จะทำอะไร ให้มันมีความสำเร็จ มีบางท่านไปเรียนต่อนะ หรือไปค้นคว้าหาความรู้เพื่อนำมาต่อยอดกับการทำธุรกิจ หรือการทำงานของเรานะ เป็นช่วงที่เหมือนว่าพลังหรือความจำของเรา หรือศักยภาพของเรานะคะ มันมีมากขึ้นนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเหนื่อยนะ เบื่อนะคะ หงุดหงิด แต่ณตอนนี้เหมือนว่าคุณตั้งใจ คุณพร้อมแล้วนะ คุณมีความพร้อมทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ มีบางท่านนะคะ เปลี่ยนแนวทางการทำงานไปให้คำปรึกษาก็ได้ หรือสอนคนอื่น เนื่องจากคนที่เกิดในลัคนาธนูนะ หรือราศีธนูเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมีความสามารถนะ มีความจำดี มีบารมีนะ คือมีบุคลิกภาพที่ดีนะ มีคนชื่นชมนะคะ ให้การยอมรับตัวเรานะ คุณเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งนะ ปรับตัว ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใดนะ ก็สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ แล้วก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะ นี่คือข้อดีของคนลัคนาธนูนะคะ มีเกณฑ์ได้รับมอบหมายให้ทำงานที่มีความสำคัญนะ เกี่ยวกับองค์กรก็ได้ หรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เราทำอยู่นะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนคุณมีไอเดียใหม่ๆ แล้วก็นำมาทำกับธุรกิจของคุณนะ ซึ่งมันมีความแปลก แหวกแนวนะ แล้วมันก็ทำให้คนอื่นนะคะ จดจำหรือให้ความสนใจนะ นี่คือข้อดี การเงินของคุณนะคะก็มีรายได้เข้ามาหลายทางนะแต่คุณยังมีรายจ่ายแต่เป็นรายจ่ายเพื่อคนอื่นนะ คนลัคนาธนูเป็นคนที่มีจิตใจดีนะชอบช่วยเหลือคนอื่นใจกว้างนะคะบางครั้งมีคนขอความช่วยเหลือจากคุณนะคุณก็ให้การช่วยเหลือโดยไม่ได้นึกถึงว่าตัวคุณเองจะลำบากหรือไม่ในอนาคตนะ ต่อให้คุณมีรายได้ที่ดีเข้ามานะ หรือแม้กระทั่งคุณมีโชคลาภนะคะคุณก็ยังยินดีที่จะช่วยเหลือคนอื่นนะ บางครั้งคุณก็อาจจะประสบปัญหาด้านการเงินนะแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นทุกครั้งนะเนื่องจากคนลัคนาธนูเนี่ยเป็นคนที่มีการวางแผนในการใช้ชีวิตนะ เราจะไม่ค่อยเห็นคนลัคนาธนูที่เจอปัญหาด้านการเงินนะที่ยิ่งใหญ่นะก็อาจจะมีบางท่านที่พบเจอปัญหาบ้างนะแต่ไม่ได้มากมายเหมือนกับลัคนาอื่นนะ คนลัคนาธนูเนี่ยเวลาที่ทำอะไรคุณจะมองถึงอนาคต จะมองถึงว่าถ้าเราทำวันนี้มันจะมีผลกระทบกับวันข้างหน้าหรือไม่ ดังนั้นคุณก็จะมีการวางแผนนะคะหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเป็นปัญหาที่คุณสามารถผ่านไปได้มันไม่ได้เป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่หรือทำให้คุณเกิดความเครียดความกดดันนะคะ อย่างเรื่องการเงินเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีรายได้เข้ามาหลายทางมันเป็นรายได้ที่อาจจะเป็นเงินตกเบอร์ก็ได้เงินค่านายหน้าหรือแม้กระทั่งโชคลาภนะ แต่เนื่องจากคนลัคนาธนูเนี่ย ส่วนใหญ่นะคุณจะประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจหรือทำงานแล้วก็รายได้มาจากการทำงานมากกว่าการเสี่ยงโชคนะ แต่บางครั้งนะคะคนลัคนาธนูเนี่ยบางครั้งก็มีจิตใจที่อาจจะมีความรู้สึกได้ว่าเรานะคะเป็นการวัดนะคะว่าตัวเราจะมีโชคหรือไม่นะบางครั้งก็อาจจะ ลองเสี่ยงดูนะคะแล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะมันเป็นการทดสอบตัวเรา นะคะไม่ได้หมายความว่าคุณจริงจังนะ หรือคนลัคนาธนูเนี่ยหลายๆท่านเลยนะคะ ไม่ได้มองถึงด้านการพนันนะ แต่บางทีเป็นการเสี่ยงโชคเล็กๆนะก็ต่างจากลัคนาบางลัคนานะที่มุ่งมั่นกับการเสี่ยงโชคหรือทุ่มเทแต่คนลัคนาธนูคือคุณแค่คาดหวังว่าคุณโชคดีหรือไม่คุณไม่ได้ต้องการที่จะสร้างฐานะหรือสร้างตัวจากการเสี่ยงโชคนะ มันเป็นการที่เหมือนว่าตัวเราเป็นการทดสอบว่าเรามีโชคหรือเราโชคดีหรือไม่นะคะ ในช่วงนี้นะถ้าบางท่านเนี่ย มีรายจ่ายเนี่ย เพื่อคนอื่นแล้วก็ยังเป็นรายจ่ายเพื่อการศึกษานะ อาจจะไปลงเรียน คอร์สบาง เอ่อคอร์สก็ได้นะหรืออาจจะเป็นเรื่องการศึกษาอะไรที่เราสนใจนะ ก็มีความโดดเด่นนะในเรื่องการศึกษาในช่วงนี้นะเพราะเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยถ้าให้คำปรึกษาใครนะคะหรือให้คำแนะนำใครคุณจะมีคนที่เชื่อถือนะแล้วก็ชื่นชมคุณนะด้วยบุคลิกภาพของคุณนะบางคนก็อาจจะไปเรียนรู้ด้านจิตวิทยาก็ได้บุคลิกภาพก็ได้นะนำมาต่อยอดกับการทำงานของเรา แต่ด้านความรัก การที่เรามีความสามารถมีความโดดเด่นก็อาจจะมีคนที่ชื่นชมเรานะอยากทำความรู้จักก็อาจจะไม่ได้เป็นด้านความรักอย่างเดียวอาจจะเป็นการชื่นชมก็ได้หรือสร้างมิตรภาพดีๆกับเรานะ ในกรณีที่คนโสดเนี่ยโอกาสที่จะพบรักจากการทำงาน จากการเดินทางก็ได้จากการไปอบรมก็ได้หรือการเข้าสังคมนะก็อาจจะมีคนเข้ามาสนใจอยากจะเริ่มนะคะที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะ แต่คนลัคนาธนูอย่างที่บอกตอนนี้คุณมีความสนใจนะ ที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ตัวคุณนะคะพัฒนาหรือมีศักยภาพที่ดีมากขึ้นอาจจะเป็นการเรียนรู้นะคะหรือไปเรียนต่อนะคะหลักสูตรต่างๆแล้วก็อาจจะพบคนที่มีความคิดคล้ายๆกับเรานะชื่นชมเราแล้วคุณก็มีความสนใจในตัวเขาก็อาจจะเป็นการพัฒนาในการเริ่มต้นนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะอาจจะมีสามีหรือภรรยาแล้วนะคะก็มีความเข้าใจกันนะ มีความคิดนะคะหรือมีการ ต้องการที่จะสร้างอนาคตร่วมกันหรือมีความฝันก็ได้นะคะหรืออยากจะลงทุนทำอะไรบางอย่างถ้าเราดูภาพรวม คนลัคนาธนูนะในช่วงนี้จะมีความ สมหวังก็ได้มีความสำเร็จในสิ่งที่เราคิดไว้ แต่บางครั้งมันต้องแลกมากับความทุ่มเทก่อนนะ ถึงบอกว่าการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะมันเป็นการลงทุนนะคะหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้อนาคตของเรามันดีขึ้นนะคะ มันไม่ได้มีอะไรที่ได้มาอย่างง่ายดาย อย่างคนลัคนาธนูถ้าคุณมีความตั้งใจที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตณตอนนี้คุณจะต้องยอมเหนื่อยต้องต้องยอมแลกนะคะกับสิ่งที่เราจะต้องทุ่มเทนะ การเรียนรู้การพัฒนาตัวเองนะคะและเพื่อทำให้ชีวิตของเรามันมีอนาคตที่ดีนะคะ แต่บางครั้งนะคะอย่างที่บอกว่าคนลัคนาธนู คุณจะต้องพบเจอปัญหาหรือมีรายจ่ายเพื่อคนอื่น แต่ถ้าเป็นรายจ่ายเพื่อครอบครัวนะคะคุณสามารถทำได้อย่างทันที แต่ถ้าเป็นรายจ่ายเพื่อคนอื่นนะคะที่เขาเข้ามาหาผลประโยชน์กับเรานะคะก็ขอให้ระมัดระวังเพราะคุณเป็นคนใจอ่อนคนลัคนาธนูเป็นคนจิตใจดีนะคะคุณจะต้องพบเจอคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์แต่ไม่ได้หมายความไม่ว่าให้คุณจะต้องระแวงทุกคนที่เข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ เพียงแต่ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ความใจอ่อนมันจะเป็นบ่อเกิดของการสร้างปัญหาในอนาคตได้ หรือนำปัญหาเข้ามาสู่ชีวิตของคุณได้นะคะ แต่คุณเป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถ มีศักยภาพนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ คุณจะสามารถเอาชนะอุปสรรคนะคะ ศัตรูหรือคนที่คิดร้ายนะคะ จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้นะคะ ในช่วงนี้ก็เหมือนเป็นการแก้เคล็ดนะคะ คือคุณจะต้องทุ่มเทนะคะ หรือเหนื่อยนะคะ อาจจะทำอะไรก็ได้ หรือเรียนรู้บางสิ่งบางอย่างนะคะ เอาใจไปจดจ่อนะคะ แล้วมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำชีวิตของคุณนะคะ ให้พบกับความสำเร็จหรือสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจนะคะ ขออวยพรและขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงคุ้มครองคุณและครอบครัว จงดลบันดาลให้คุณและครอบครัว จงมีความสุข ปราศจากความทุกข์ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานธุรกิจ มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ร่ำรวยเงินทอง มีโชค มีลาภ มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น มีสติปัญญาในการแก้ปัญหา เดินทางปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันอันตรายทั้งปวง มีเสน่ห์เป็นที่รักของทุกคน มีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์สนับสนุนเมตตา มีความพยายาม มีความอดทน มีความมุ่งมั่น มีพลังของความเป็นนักสู้ พบเจอสิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ คนดีๆ เข้ามาในชีวิต สมหวังสมปรารถนา และประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณตั้งใจนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ